และนี่ก็คือกล่องไมค์ Saramonic นะครับรุ่น Blink500B2+ นะครับซึ่งเป็นไมค์ราคาที่บอกได้เลยว่าดีมาก แล้วก็นี่เลยเป็นขนาดไม่ได้ใหญ่มากดูจากรูปมันเหมือนจะใหญ่นะแต่พอจับของจริงแล้วไซส์เล็กมากนะไมค์ Saramonic นะครับนี่ก็จะมีอย่างหนึ่งที่อยู่ในเซตถุงนี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้นี่ตัวสำหรับกันลมนะครับอันนี้เป็นเสียงจากโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองใช้งาน
อันนี้ก็จะเป็นเสียงไมค์ของ Saramonic เห็นไหมว่าตัวเล็กแค่นี้เองนะครับ อันนี้เป็นเสียงไมค์ที่ยังไม่ได้เปิด noise cancelling นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีพัดลมอยู่นี่ อันนี้เป็นการตัด noise cancelling แล้วนะครับว่ามีลมขนาดเนี้ยเสียงมันจะหายไปไหมเสียงลมนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองใส่ตัว windshield โอเค ตอนนี้บิวก็ใส่ Dead Cat แล้วก็ใส่โหมดตัดเสียงรบกวนด้วยเนี่ยลองเปิดให้ดูแล้วก็ใส่ตัว Win เอา Dead Cat นะครับสำหรับการลมด้วยเดี๋ยวลองมาเปิดโอเค นี่ก็เปิดมาเป็นเสียงปกติแล้ว ตอนนี้ทุกคนลองดูนะนั่งพัดลมจ่อแล้วตรงนี้เป็นกล้องนะครับ ก็จะประมาณนี้ไม่รู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้างเนาะก็เดี๋ยวไปลองฟังกันเอาเองแล้วกันเนาะ